สวัสดีครับ ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของการให้ส่วนลดหรือการชาร์จ เพิ่มเติมในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก่อนอื่นผมเปิดไปที่โต๊ะ ผมเลือกที่ Restaurant คือทานในร้าน ผมเปิดโต๊ะ สิบสอง ขึ้นมานะครับ ผมเปิดโต๊ะด้วย User ศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็รหัสผ่าน ศูนย์ศูนย์เก้า จากนั้นผมคลิกที่โอเคนะครับ ผมไม่ทราบว่าลูกค้าเป็นสมาชิกหรือไม่ ผมก็คลิกที่โอเค จากนั้นผมสั่งอาหารนะครับ ผมสั่งกระทงทองจำนวน ห้า คูณกระทงทองแล้วกัน ก็คือกระทงทองทั้งหมด ห้า หกรายการนะครับ จากนั้นผมคลิกที่ดันนะครับ จากนั้นผมไปที่ชำระเงินครับ จะเห็นว่าลูกค้าโต๊ะ สิบสอง นะครับ เป็นลูกค้าทั่วไปนะครับ สั่งรายการทั้งหมด หก รายการจำนวน สามร้อย บาทนะครับ ผมมีการ Discount หรือมีการให้ส่วนลดลูกค้าก็สามารถที่จะทำได้ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ สมมุติผมลดให้ลูกค้าเจ้านี้ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมสามารถที่จะคลิกที่ สิบ นะครับ แล้วก็ Discount เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ ก็จะลดจำนวนให้เท่ากับ สามสิบ บาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผม ผมยกเลิกออกมาก่อนนะครับ โอเค ผม payment ใหม่ ผมในการให้ส่วนลดนะครับ สามารถให้ส่วนลดเป็นจำนวนก็ได้ หรือจะให้ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการลดเป็นจำนวนท่านก็สามารถคีย์ตัวเลขที่ต้องการลดไปก่อน สมมติผมลดให้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมใส่ หนึ่งร้อย แล้วสั่งเป็น Discount เป็นแบบ amount ก็คือเป็นแบบจำนวน เช่นเดียวกันสามารถที่จะสั่งลดไปอีกก็ได้ เช่นลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Discount อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนะครับ ผมเคลียร์ก่อนนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าต้องการที่จะชาร์จปกติในร้านนะครับ ปกติของทางร้านเนี่ย ก็จะมีการชาร์จเป็น service charge เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเมนของของของจำนวนเงินนะครับ เราสามารถที่จะใส่จำนวนที่เราต้องการจะชาร์จเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกัน เช่นผมชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ใส่จำนวน สิบ แล้วเลือกชาร์จเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ สามร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย ก็คือ สามสิบ บาทนะครับ หรือจะชาร์จเป็นจำนวนนะครับ ชาร์จเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะครับ เป็น ยี่สิบ บาทนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จเพิ่มอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะให้ Discount หรือจะชาร์จเพิ่มในส่วนของการ Payment ในการรับชำระเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมยกตัวอย่างนี้นะครับ ผมให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ บาท นะครับ ลูกค้าให้แบงค์พันมาก็ เป็น หนึ่งพัน บาท จากนั้นชำระเป็นเงินสด คลิกที่ cash หรือเงินสด นะครับ ก็คือทอน เจ็ดร้อยสามสิบ บาท นะครับ พิมพ์สลิปอย่างย่อให้ลูกค้าด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ให้ในส่วนของกำหนดในส่วนของ Discount แล้วก็ส่วนของ Service Charge นะครับ สำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในส่วนของการ ใช้งานในส่วนของ Take Away หรือนำกลับนะครับ ครับ สวัสดีครับ